เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆสภาพดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ ที่สำคัญครับคันนี้ผ่อนได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ ก็ผ่อนกันสบายๆประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 2,900 เท่านั้นเอง ผ่อนยังครับผ่อนมอไซค์เลยครับ รถปียังใหม่ครับปี 2009 สภาพดีสวยกริ๊บเดิมบางทั้งคัน อุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรก็ยังใหม่ครับ เอาไปขี่ใช้ได้ยาวๆเลย ฟรีดาวน์ด้วยจัดเต็ม รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ เจ้าของดูแลอย่างดี ผ่อนกันถูกๆนะครับ อย่างกับผ่อนมอไซค์ครับ 2,900 เท่านั้นเอง แต่รถปี 2009 ด้วย ปียังใหม่ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีรถสภาพดีราคาถูกเลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเอาไว้ให้ด้วย ห้องเครื่องครับตามนี้เลย เครื่องสวยๆแห้งๆครับ บอดี้เดิมๆคันหน้าตรงตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนนะครับ รอยน็อต รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆ ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าใหม่มากๆเลยนะครับ สวยๆทั้งภายนอกภายใน ภายนอกก็เงาวิ้งเหมือนใหม่ นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มครับผ่อน 2,000 กว่าบาท 2,900 ประมาณนั้นนะครับ อาจจะมีบวกลบบ้างนิดหน่อย แล้วแต่ดอกเบี้ยของแต่ละเดือนไฟแนนซ์จะไม่เท่ากันนะครับ ไฟแนนซ์ดอกเบี้ยตอนจัดนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายได้เลย ราคาเต็มอยู่ที่ 148,000 บาทนะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนครับ ก็ผ่อนกันสบายๆ 2,900 บาทครับ ผ่อนกันเรื่อยๆ เหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ได้รถสภาพใหม่ นะครับพิกัดดูรถอยู่เชียงใหม่ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ